การร้องการล่ำมือนี่เป็นจังไหนพี่น้องขันล่ำสิ่งเป็นจังหนึ่งล่ำสิ่งเบ้ากันไปแล้วมีแต่สิ่งแต่ยาวอันนี้เป็นล่ำกรเฮ็ดตามเหตุขีดตามข้องขันล่ำกรมาพ่อหมอลำไฟยิ่งผู้ดีๆผู้งามจังสี่ต้องมีเกี่ยวต่อพี่น้องขันหมอลำกรสมัยเก่าพ่อใหญ่เช่นเห็นแม่ใหญ่ชวีวันดำเนินอยู่เทิงห่านผู้งามสินกระโปรงเหียนเหียนจังสี่เกี่ยวหมอลำไฟยิ่งต่างพี่ต่างน้องบ้านดอนงัวเฮาจังหน่อยกันนะเอาเกี่ยวจังหน่อยบันมาแค่ เออจังสี่เลยไหม สมว่าสามเดือนบ่พ่อกันซะเขาพรรษาบ่พ่อกันก็ซุบฟอดเกี่ยวกันถือกันอยู่ดอกดอกลาเป็นแต่ได้ไปน้ำกันดูอยู่ดอกเอ้า โอ้ โดนๆนั่นๆที่ได้พ่อสาวผู้ดีสาวผู้งามมันเป็นจังสี่แหละพี่ชาญเอ้ยพี่ผู้ใหญ่ชาญเอ้ย แม่
โอ้ยรับทองเหือ ขึ้นสองเถียวแต่ว่ารับอยู่
โอ้ย
ถ้าตะบอกอยู่หันน่ะ
เจ้าสิเฝ้าไปยังบ่แม่นลำสิ่งเด้กะให้ข่อยเว้ากับพี่กับน้องนี่แม่โดดๆมาพ่อเพิ่นแม่เจ้าสิเฝ้าไปยังบ่แม่
จักแล้วบอกป้อก็สิตายแล้วน้ำพูนึงบ้านรับอยู่ โอ้ยฮอดได้เลยเนี่ย
มันนายเถอะ คือจะคนบ่ไปแล้วกันมาขายหน้าขายตาหัวหน้าใช่ไหม
ตายก็ตาย
ให้หัวหน้าเว้าน้ำพี่น้ำน้องได้ไหมหัวหน้าเด้นี่หัวหน้าเด้นี่
หัวหน้าก็ท่าแล้วบนหัวพ่อกูแม่
เอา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  เอา
มือไปน้ำมูไม่ก็ได้เด้ล่ะไปน้ำจารุวันคุณ
<laughs> ไปที่เขาเอา เว้าดีๆก็นั่นเลยไหม อะ เกี่ยวจักหน่อยเกี่ยวต่างพี่น้องเนาะครับเนาะ เอาละละกันปาดโทนังปาดโทนังละผู้รูปลางโกรูปลางโกละงามกัวดาลารูปลางโกละงามกัวดาลาในยานาในกูละกะบ่งามปันเจ้าเสียงคนเบ้าอาณาจักรปะแทงสามแต่เด้อน้องเบิ่งภาพดาลากะบ่สุดสากเสียบ่ถึงเจ้าหูเดียวให้และพี่ชายขอเกี่ยวได้บ่อย่าแพงไหลเห็นแต่งตัวมอซอเชียบลำคืออายบ่ตายดอกขอเกี่ยวขึ้นเดี่ยวละชีทีเขตละสลาวันดีเบิ่งคาคากะบ่ไก่พนังน้องเล่นลายอยากใบเดี๋ยวเห็นก็อยากใบ อยากใบเดี๋ยวเห็นก็อยาก เอาเจ้าสิแพงเฮ็ดหยังนี่แม่ เอาใบซื่อๆกับสิแพงติเจ้าบ่ฟังก่อนลำไอ้ติต้องเล่นให้มันสมบทสมบาทเด้น้องล่ะขึ้นหั่น บ่กับใบหน่อยๆเจ้าสิแพงให้ใบซื่อๆนี่เนาะฮอดก่อนไอ้ว่าอยากใบเลี้ยวเห็นก็อยากใบไอ้กับใบส่วนตัวเบิ่งพี่น้องเพิ่นก็ตั้งอกตั้งใจเบิ่งแม่เล่นให้มันสมบทสมบาท
ภาพบ้านขายผสมบทสมบัติพอดีใจเครื่องเดียว
เออ เล่นให้มันสมบทสมบาทเจ้าเล่นสมบทสมบาทเงินล่ำสามสี่หมื่นไอ้ให้เจ้าเบิดผู้เดียว
โอ้ยทุกคนที่ได้ใช้ทันอ่ะ
ตัวเขาตัวเขาเออ
ที่ว่าไม่ได้
จักแน่ เอามามาดองหลามาบ่ต้องแพงดอกขึ้นหันมากกะตามเป็นผัวกับเมียกันเอ้ยสิแพงไปหยังบ่เป็นของเฮาจักกันจักอย่างอะไรฮอดบทใบก็ให้ไอ้ใบไอ้ใบต่างพี่น้องพุ่นดอก อยากใบเดี๋ยวเห็นก็อยากใบ อยากใบเดี๋ยวเห็นก็อยากใบ อยากใบ
มาเลยเห็นก็อยากไป
โอ้ย
อยากไปอยากไป
นี่
ได้ค่อยไปแล้วเพียง
เอ๊
ไปคนละครึ่ง
บ่พระเอกนางเอกเขาสิใบกันบ่แม่นหน้าที่เจ้าเด้อแม่
นี่
อยู่ซื่อๆนี่เป็นเขาแห่งย่านให้น้องนุ่งเขาไว้เนี่ยเสียใจได้นะแม่
ให้ไปได้เพียง
บ่โอ้ย เป่าแค้นก็มีหัวจิตหัวใจน้ำเขาอยู่ตีอยู่นะ
โอ้แต่มีหัวจิตหัวใจแล้วโยนหัวควายฝุ่นแน่แน่แน่
บุญกฐินบุญกฐินมึงบอกยังเบาดีๆนะแม่เมื่อบุญเมื่อบุญเอ๊
บ่ได้อยู่ในวัดนี่แหละมื้อนี้อยู่ข้างน้ำ
นั่นแหละบ่อยู่ในวัดก็เบาดีๆเมื่อบุญมื้อนี่เออเป่า อยู่ดีๆให้เขาไว้เนี่ยเสียใจได้นะแม่ บ่ต้องย่านดอกน้องหลาบ่ต้องย่านดอกมาอย่ามาใกล้ๆไอ้มาบ่ต้องย่านดอก
บ่ต้องญาติเราก็ฉีดยาแล้ว
อยากใบเดี๋ยวเห็นก็อยากใบทำให้กลัวเจ้านานาพี่จะใบเอวกลมอยากดมเดี๋ยวเห็นอยากดมหน้าอยากดมเดี๋ยวเห็นอยากดมแต่งหน้าทาปากเหมาะสมท่าเจ้าอยู่เนื้อลมและพี่จะดมแก้มนางใกล้ๆละเข้ามาสักนิด ใกล้ๆละเข้ามาสักนิด ชิดตัวละเข้ามาสักหน่อยชิดตัวละเข้ามาสักหน่อยขอจับค่อยๆได้ไหมเอวบางจับแก้มจูบคอจูบข้างจับแก้มจูบคอจูบข้างจะเอากี่ละสตางค์ถ้าได้ร่วมสังสรรค์รักกันโอ้ย มักย่องเธอเลยไปยืนอยู่พุ่น มันสิไปเด้าเขาจังไหนเขายังยันอยู่ไหม
จักแล้วมันหลับได้ในบางหัน มันไปนอนอยู่เฮียนหมด
มึงไม่ได้ล่ำโดดมันสิหลงก่อนล่ำนี่เป้าไปดีๆนะเอ้ยมักย่องเห็นหมอนี่นะ พี่พี่ ไกลๆละเข้ามาสักดินชิดตัวละเข้ามาสักหน่อยชิดตัวละเข้ามาสักหน่อยละขอจับค่อยๆได้ไหมเอวบางจับแก้มโจบคอจูบข้างจับแก้มจูบคอจูบข้างจะเอากี่ละสตางค์ถ้าได้ร่วมสังสรรค์รักกันกอดกันจูบกันนะรักกันกอดกันจูบกันน้องจะเอากี่พลาเพนั้นจะจ่ายกดได้ไงล่ะทำไมเย็นเบ่งไม่ใช่นักเลงมาบังคับผู้หญิงรักจริงพี่ต้องให้เงินจริงรักจริงพี่ต้องให้เงินจริงให้น้องอยู่นิ่งๆน้องอย่าติงพี่จะดึงอยากดึงเหลียวเห็นก็อยากดึงอยากดึงเหลียวเห็นก็อยากดึงกำลังสาวติงติงพี่จะดึงลองดูอย่าเชียงหัวเด้อน้องสองน้อเต้าติงนะอยากดึงเมืองเล่นอยากดันเมืองเล่นอยากเห็นละป่าทอปานอยากดันเหลียวเห็นก็อยากดัน อยากดันเหลียวเห็นก็อยากดันถ้าเป็นผัวเมียกันละพี่จะดันจนตายคืนไหนจันเพ็ญเดือนง่ายคืนไหนจันเพ็ญเดือนง่ายพี่จะกอดจะบายพี่จะจูบจะบายปิ้นปันให้จนเลนเห็นเราคนละมาลายแล้วแถวอีสานจะหากวมเบิ่งบาดยิ้มบาดหัวบาดกระดิกยิกเฉียวผู้ใช้เหลียวแลนตามงามเดงามเดงามแท้ งามเดงามเดงามแท้น้องงามไม่แพ้กว่าดาราหนังไทยงามจริงยอดยิ่งชนะใจ งามจริงยอดยิ่งชนะใจถ้าหนูเจอเมื่อไรไม่ยากไกลห่างคุณหอมเดหอมเดหอมแป้งหอมเดหอมเดหอมแป้งริมฝีปากเจ้ากระแดงสวยงามมาล่ามตาใจขาดโอ้ยใจจะขาดใจขาดโอ้ยใจจะขาดละมันใส่ฟ้าฟาดผ่าลงกลางหัวใส่ได้น้อสิได้เป็นผัวใส่ได้น้อสิได้เป็นผัวละพี่กลัวแล้วกลัวคนหัวลุกหัวไก่ไทยเอ้ยน้อไทยเอ้ยน้อละกันไทยเป็นเป้อยากเดมือแป๊บเป็นเป้อยากเดมือแป๊บเป็นเป้ เอาคักๆรถเดี่ยมจะมันเดาเสียเขาคักให้ เป็นเป้อยากเดมือแป๊บเอามือลองแงะโอ้ยลองแงะเบิ้งเดนอไทยใบของตนตายสาเสียบว่าใบของตนตายสาเสียบว่าสิดอนน้ำห่วมเผาขาสีเบิ้งแทนเบิ้งแทนแล้วขาสีเบิ้งแทน บักกอกกูสิเสียจะบันมึงเป่าหยังอยู่เลยไหม
ป้าเฮ็ดหยังกันนะหัน
บ่ได้เฮ็ดหยังกันฟ้อนหมู่ข่อยกำลังสินัดกันมาออกลีลานาฏศิลป์เฮาสิฟ้อนจังได๋ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งงามๆเสิเจ้าเป่าอีหยังอยู่นี่แหม นี่หยังหั่นเนี่ย
สีคักๆสีคนคักๆบ่ได้สีอยู่นี่สีไปสีพยัคฆ์ซั่นดอก
มึงสิไปตายหยังไก่แท้ แต่มาล่ำนี่มันก็พอแห้งแล้วเออโอ้ยก็ให้ข่อยฟ้อนดีๆนี่ไม่ข่อยข่อยข่อยเหยียบหางน้องสาวหลายสิดอกมาหันมันเลยขึ้นบ่ได้เออหมู่ข่อยว่าสิออกลีลาใส่กัน
น้องเท่าลาเป็นหมาดิคือมีหาง แต่คือว่าเหยียบหางกัน
เป็นคน เป็นคนเป็นคนเออ หางสุดหางสุดเบาพอจบเอ้า
ที่ว่าว่าเป็นหางมูเนี่ย